S 안녕하세요. 저는 NCT U 루카스입니다.
안녕하세요. NCT U의 청순을 맡고 있는 정우입니다.
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ PaPha Channel นะคะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะพาไปตลอดค่ะวันนี้นะคะ เราจะไป Cafe LUJUNG กันนะคะ ก็คือลูคัสกับจองอูเนาะทุกคน เอ็น ซี ที นะคะ
ที่รัชดาเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเราจะไปกันไงนะทุกคน
ใช่ ไป
เอาละค่ะเราก็มาถึงแล้วเนาะกับคาเฟ่อะไรนะ
อ่า ลูจองนะคะทุกคน
ที่
แฟนดอมคาเฟ่นะทุกคน วันนี้เราก็จะคือมารับบทเป็นเมียน้อยกันนะคะทุกคน
<laughs> ก็นั่นแหละทุกคนแล้วก็
อืม
มันวิธีการเดินทางมาไงนะ
ก็คือ เอ็ม อาร์ ลงที่ เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางทุกคนมันจะใกล้สุด เพราะว่าอันนี้อยู่ซอยรัชดาสิบสี่นะ ถ้าใครจะมาแบบรถเมล์รถอะไรก็คือรัชดาซอยสิบสี่เออ แล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดลงไปตรง เอ็มอาร์ทีรัชดามันจะเดินไกลเนาะ
เอ็มอาร์ที กับ โหไกลมาก แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารก็คือไกลเหมือนกัน แล้วก็คือต้องข้ามถนนข้ามอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
เหนื่อย
ใช่
<laughs> นั่นแหละทุกคนก็ในร้านคือน่ารักมากแบบ
อืม
คือรูปแบบรูปรูปแน่นอะบอกเลยว่ารูปแน่นมาก
รูปคือแบบ เออ
แต่แต่ปกติแฟนดอมคาเฟ่เขาจัดรูปแน่นอยู่แล้วเนาะแบบเกือบทุกงานเลยเกือบทุก
ใช่ ใช่ ทุกบ้านที่มาจัดที่นี่คือรูปแบบแน่นเน้นๆน่ะ
ใช่ ก็คือมันดีมากอยากให้ทุกคนมาเนาะงานมีถึงวันที่เท่าไหร่
ใช่ น่าจะวันที่สิบห้าใช่วะมีสามวันสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่วันที่สิบสี่เขาจะจัดเลิกบ่ายสามนะทุกคนต้องรีบๆมากัน แล้วก็วันที่สิบสามกับสิบสี่อ่ะ เขาจะให้ของมากกว่าวันนี้
อันนี้คืออะไรคะ หนูไม่ได้พกเงินสดค่ะ แล้วหนู ค่ะค่ะทุกคนคืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนงงมาก ไม่รู้กันนะ
อ่านั่นแหละก็บรรยากาศในร้านเดี๋ยวเราให้ดูเนาะกับ
เออ เออ
ของที่เราได้มาเนาะ
อ่าฮะ
นี่ก็คือของที่เราสั่งมาทุกคนนะทุกคนก็มี
อืมอันนี้คือน้ำแดงโซดา
ใช่น้ำแดงโซดาเนาะคนละแก้วก็จะเป็นเซตนี้เลยเนาะถ้าสั่งแค่น้ำ
คนละแก้ว ใช่ ถ้าสมมติว่าซื้อครบหนึ่งร้อยสามสิบบาทก็คือมีน้ำแล้วก็ขนมใช่ไหมก็จะได้เป็นคุกกี้ของลูจองเว้ยเขาเป็นสกรีนภาพไง พอตอนแรกบอกว่าจะซื้อแต่แบบรู้สึกกินไม่ลงก็เลยไม่ซื้อนะทุกคนก็เลยจะได้เป็นที่ครอบแก้วกับ อะไรโปสโปสการ์ดปะไม่ใช่
เออใช่เขาเออเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นั่นแหละทุกคน
เป็นรูปอะ แต่เขาบอกว่าวันที่สิบสี่หรือวันไหนนี่แหละเขาจะให้มาอีกเซตปีเป็นอีกภาพหนึ่งอะแต่คือเรามาเราไม่ได้มาวันนั้นไงเราไม่ว่างก็เลยมาวันนี้แล้วก็จะได้แค่สองอย่าง
ก็แก้วละห้าสิบห้าบาทเนาะที่เราซื้อกัน นั่นแหละก็ไม่มีอะไรแล้วปะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศในร้าน
ใช่
นี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับคาเฟ่มีวันนี้มีคาเฟ่เดียวนะ
อืม ใช
สำหรับ่ลูกจองนะทุกคนถ้าเกิดใครอยากให้เราทำคลิปดีๆอย่างนี้ก็กดไลค์
อืม กดแชร์ได้สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะบ๊ายบาย อ๋อใช่อยากเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะทุกคนสำหรับเมนลูคัสนะคะวันที่สิบเก้านะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมีคาเฟ่ลูคัสนะคะโปรเจกต์ย้อนหลังก็ ไปติดตามดูกันได้เดี๋ยวจะใส่ Twitter ไว้ให้แล้วกันนะอืม
อืมก็งานนั้นเราจะไปด้วยปะ
ใช่เราก็จะไปเราไปพลาดอยู่แล้วค่ะพี่เจ้าของดิฉันนะทุกคน
ก็นะคะทุกคนมามาหาเราได้นะแบบมาหาพี่โจมาหาเราได้นะทุกคน
อืม เออใช่
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทุกคนอันนี้ก็คือป้ายโปรเจกต์เนาะอยู่ที่เทอร์มินอลอโศกซึ่งเราถ่ายไว้นานแล้วเว้ยแต่ไม่มีโอกาสได้เอาลงสักทีนะก็คืออันนี้เป็นตัวป้ายด้านหน้าเนาะทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตรงทางเดินด้านหน้าเนาะระหว่างทางเชื่อมระหว่างไป บี ที เอส อโศกเนาะทุกคน ก็ป้ายละสามสิบวินะทุกคนก็คือ สวยมากอันนี้เป็นตัวด้านในเนาะทุกคนเป็นกิปโปของพวกเรานั่นเองก็อันนี้เป็นคาเฟ่ของลูกตองก็เลยเอาแบบเอามาใส่ให้ดูนะทุกคน แล้วตรงนี้อยู่ชั้น G สามสิบวิเหมือนกัน แต่ว่าตรงป้ายที่มันอยู่ตรงบันไดอ่ะจะมีแค่สิบห้าวินาทีนะทุกคนป้ายสวยมาก